สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องสวัสดิการกับพนักงานค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
กรณีบริษัทจัดให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ให้กับพนักงานและครอบครัวของพนักงาน กรณีนี้ถือเป็นเงินค่ารักษาพยาบาลที่บริษัทจ่ายให้หรือจ่ายแทนพนักงาน ได้รับยกเว้นไม่ต้องนำมารวมเป็นเงินได้ของพนักงานหรือเปล่าคะ
กรณีบริษัทจัดให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ให้กับพนักงานและครอบครัวของพนักงานนั้น เนื่องจากวัคซีนที่ใช้นั้นเป็นวัคซีนป้องกันโรค ไม่ใช่วัคซีนที่ใช้รักษาเมื่อมีอาการเจ็บป่วยเกิดขึ้น ค่าใช้จ่ายที่บริษัทจัดหาวัคซีนนั้น จึงไม่ใช่เงินที่จ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลที่นายจ้างจ่ายให้หรือจ่ายแทนลูกจ้าง ซึ่งจะได้รับยกเว้นไม่ต้องนำไปรวมเป็นเงินได้ของพนักงาน ดังนั้นเงินที่จ่ายเป็นค่าฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ให้กับพนักงานและครอบครัวของพนักงาน ถือเป็นประโยชน์เพิ่มอันเข้าลักษณะเป็นเงินได้พึงประเมินตามประมวลรัษฎากร บริษัทต้องนำเงินค่าฉีดวัคซีนดังกล่าวมารวมคำนวณเป็นเงินได้ของพนักงาน แต่กรณีดังกล่าวตอบตามหลักกฎหมายตามประมวลรัษฎากร แนะนำให้บริษัททำข้อหารือถึงกรมสรรพากรอีกทางนะครับ เนื่องจากโควิด-19 เป็นโรคระบาดซึ่งระบาดไปทั่วโลก และเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ การจัดให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ให้กับพนักงานและครอบครัวของพนักงาน เป็นกรณีเร่งด่วน ไม่อาจรอการจัดสรรจากหน่วยงานของรัฐได้ บริษัทจำเป็นต้องจัดหาและช่วยเหลือพนักงานและครอบครัว กรมสรรพากรอาจตีความกรณีนี้ยกเว้นไม่ถือเป็นเงินได้ของพนักงานก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ